โอ้ยในนี้มันมีไซอยู่นะครับ
เอ้า นี่แล้วว่ามันเข้าไรแล้วมันกัน
เข้าใส่ไปแล้ว นั่นนั่นโชว์มันชูคอแล้วครับนั่นมันชูคอกินกินอะไรไม่รู้อุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย
น้ำมันไปไม่ได้น้ำ
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ผมจะพา FC เข้าป่ากันกลางคืนนะครับไปหา ปลากันนะครับ หาปลากลางคืนครับนี่เป็นอาวุธนะครับ แต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สามทุ่มนะครับ นี่ครับทีมงานพร้อมนะครับ มืดมากครับคืนนี้ก็มีดาวหน่อยๆนะครับ นะครับ ก็สำหรับคืนนี้นะครับผมจะพา FC ไปหาปลา ในตอนกลางคืนนะครับครับเดี๋ยวเจอปลาแล้วก็เดี๋ยวผม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอล่อหาข้างๆนะครับ นู่นครับ ข้างหน้าก็หาอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นคูน้ำนะครับ ไปครับไปต่อข้างหน้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับ ไม่ทันนะครับ มีตัวปลานะครับ ไม่ขึ้นแล้วเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องมาอยู่นะ ลืมแล้วก็มันไม่อย่าเลยไปนี่พอดีไปตีอยู่
เออ
มันมาอยู่
ตรงนี้เป็นที่อยู่นะครับตะกี้น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ
สอนสอน
ปลาดุกปลาช่อนนะ
สอน
อ๋อเป็นปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวก็นี้ โดดปอนมาวันนี้
เอา
รถขึ้นมามันไปผิดทาง
นี่ครับ <laughs> อันนี้ครับเป็นลูกปลานะครับ ขึ้นผิดทางนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เป็นลูกปลานะครับมันขึ้นผิดทางนะครับนี่
ตัวใหญ่ดูจริงโอ้มาแต่คืนนั้น
กลางค่ำกลางคืนก็มีปลากระโดดขึ้นมาผิดที่เหมือนกันนะครับ เอาเลยครับ
โลสอน
ฮะเอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ตัวเล็ก
อ๋อปลาตัวเล็กอ่ะ
นี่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  เดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยว
ลวดเลย
โอ้น่ะ
มาเล็กแรงไม่ใช่ ไม่เล็กแรง
เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับว่าจะ ได้สักตัวไหม ตอนนี้ คนแทงก็ได้เข้าไป ลงตรงกลางแล้วครับ ไปหาตัวอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เจอหนูนะครับนะนั่น
ธรรมชาติ
ตามธรรมชาตินะครับเจอหนูตัวอ้วนๆเลยนะครับ น่าจะ
เลี้ยงไว้กินข้าว
น่าจะเข้ามากินปาล์มนะครับ
เลยนะ
อันนี้น้ำมันข้นนะครับดูยากนะครับน้ำเยอะด้วยครับ นี่ครับปลาโทงครับ ปลาโทงครับ มี เสียงปลาจับฝั่งนี้นะครับ คืนนี้น้ำข้นสักหน่อยนะครับ ตอนนี้มือบวกก็เดินเข้าไปด้านในนะครับ เพราะว่าปลากลางคืนมันไปแอบที่หญ้านะครับ มาดูครับคืนนี้จะได้แต้มไหมครับน้ำมันข้นนะครับ ต้องเดินเลาะตามโคนปาล์มนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ แต่มีตัวนะครับเจอตัว ก่อนหน้านี้เจอตัวอยู่นะครับ
มัน ซึ่งว่า ไม่ไอ้นั่นถ้า ถ้าเห็นลูกโหรอะนั่นแหละ เอาตัวใหญ่ได้ทันที ถ้าไม่เห็นลูกโหร
เรากลางคืนมันนั่งกันเหรอ
เออมันน่ากินตัว
นี่ครับเป็นน้ำข้ามน้ำครับตอนนี้ติดลมนะครับโอ้ย ติดลมนะครับ
เวลา ไป
หืม
ไปทางเจ้าที่นะ ไฟนี่เงียบ
แมงเยอะแยะเลยครับผม นี่ครับ
ไอ้
เจอหอยนะครับ
น้ำข้นเลย
เจอหอยนะครับ
นี่ไงปลาดัง น้ำน้ำขึ้นน้ำเหลือเหลือไปข้าง เลยว่ายาน้ำข้น
เดินยากสักหน่อยครับ
นะไอ้ยาอยู่ตรงนี้
แมงดาครับนี่เจอแมงดาครับ นี่ครับแมงดานาครับ
อะไร มา ไอ้ ตัวตัวไปไหน ก่อนก่อนขึ้นก็นั้นน่ะ อ๋อว่าอะไรนี่เลย
นี่ครับแล้วก็มาเจอปูนะครับนี่ปูนาครับ
ไม่กินไฟไฟ เตะไฟน้ำไปนี่น้ำข้นกินน้ำข้นน้ำขึ้น
นี่ครับ ปูนาครับ
ไม่ไม่เคยเห็นหมดละ คนเลยยาแล้ว อ๋อไม่ไปแล้วกัน
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอเป้าหมายนะครับ เจอแต่ปลาเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป้าหมายกันนะครับไปที่อื่นกันบ้างนะครับ ที่นี่น้ำมันข้นนะครับ เป้าหมายใหม่ครับเป้าหมายใหม่ พื้นที่ใหม่ครับ แบบนี้ถ้าฝนตกมือบวกบอกว่าจะมีกบนะครับกบขึ้นเยอะนะครับแถวนี้ ปลาก็ขึ้นนะครับ แล้วก็
ไม่เขาทำน้ำพริก
มาเป็นแมงดานะครับนี่ แมงดานานะครับ
ได้ยินเสียงอ่ะ มันแล้วมันปลาจับ
อันนี้ก็เป็นลูกปูนะครับ เจอแต่ปูนะครับ แมลงปอนะครับ อันนี้ก็ แมงมุมนะครับ เนี่ย
ปลาหมอกัน
ปุ๊บ
เอาเอา
อุ้ย
เอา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 เพื่อน
โอ้
หมอเลย
นี่ครับไปไหนแล้วครับ
เนี่ยเออมันใหญ่เกินบัวใหญ่เห็นไหม
ยึบ อุ้ย อุ้ย
บัวใหญ่
ยึบ นี่ครับ
เอาแต่ปลาใหญ่นี่นี่แกเอา
ติดไหมครับ ติดไหมครับ
บัวใหญ่เกิน ไม่อย่าลวดไม่อย่าไปทีใหญ่ มันอยู่ตรงนี้ใหญ่
น่าจะยุ่งนะ ติดไหมครับจะติดไหมครับ
มันยึดตรงดำนี่
เออ
โอ้เด้อโอ้โอ้ไม่จะโดนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  นี่ครับ เฮ้ยโอ้ยโห
อืมเอ้ยมันจะโดน ตัวเล็กเนี่ย
บวกมันใหญ่นะครับ
นี่เห็นไหม ตำบัวไปเอาแต่ตัวใหญ่
ไม่ติดนะครับ ปลาหมอปากท่อนะครับ
ตำบัวเอาแต่ตัวใหญ่นี่
มันเป็นปลาหมอปากท่อนะครับตัวนี้
บัวนี่ไม่โดนสักนิดหนึ่งเลย ถือดีด้วยหลังนั้น
โอ้ยในนี้มันมีไซอยู่นะครับ
เอ้า นี่เลยว่ามันเข้าไปแล้วมันตั้ง
เข้าใส่ไปแล้ว เรียบร้อยครับ
จริงอ่ะ
อืม
อ๋อเซ็ตกันนั่น
ปลาหมอปากท่อนะครับ ลามเลย เดี๋ยว
เฮ้ยตูดนั่นเลยเนี่ยเอาไปตั้งเป็นเป็น
อ่าเรียบร้อยครับ ใส่ท้ายขาดครับ ใส่ท้ายขาด <laughs> เรียบร้อย เกมเลยครับผม ปลาหมอไปสบายเลยครับ ใส่ท้ายขาดครับผม <laughs> เก็บไว้ให้เขาอีกครับเก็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 บ อันนี้ก็เป็นรูปูนะครับ นี่ครับ อีกแล้วครับอีกแล้วครับ ลูกหมอตัวตะกี้หรือเปล่าครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ปลาหมอตัวนี้ไหม
ไม่เข้าต่อจริงนะ เข้าต่อ เข้าต่อจริงนะ
ไปข้างหน้ากันต่อครับ ตกลงปลาหมอตัวนั้นไม่ได้นะครับ <laughs> บวกมันใหญ่เกินไปนะครับปลาหมอตัวเล็ก นี่ก็เป็นผีเสื้อนะครับ เจอผีเสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ หลายตัวนะครับนเทบินอยู่ครับนี่
ไอ้แมงดานั่นมันกินได้หรือไม่รู้นะ
แมงดาทะเล <laughs> อันนี้ก็เป็นขี้นาคนะครับ ขี้ตัวนาคนะครับ ขี้ตัวนาคเยอะแยะเลยครับ นี่ครับ ขี้นาคครับ นาคมันก็หาปลากินอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ครับไม่รู้แมงอะไรนะครับนี่ ตัวยาวๆนะครับ
อะไรวะโอ้โห ไม่ไปท้องอุ้ยไม่อะไรวะไม่ได้ ให้ขึ้นไม่ได้
นี่ก็เป็นหอย หอยลาย <laughs> หอยลายครับ
นี่จะลงมามาด้วยนะ
ตัวเนี้ย
นั่นแค่เขียวเสือไหม
อืม
ไปตรงนู้นวะเจอไอ้ตรงนี้ ไปเทน้ำไปลึกว่า
ไป ย้ายที่หมายครับย้ายที่หมายครับ ย้ายหมายอีกต่อไปครับ
เงียบเงียบไปไม่เงียบทีนะ
แถวนี้เงียบครับ
นารก
เยอะๆ โอ้โห
โอ้ด้วย
โอ้ครับตัวใหญ่เลยครับ น้ำใสมากครับ โอ้โหปูเยอะมากครับ ไปไหนล่ะ อุ้ยเหยียบอยู่เลย
เหยียบไม่พูดใหญ่มันนี่อย่างเดียวนะ อุ้ย
นี่ครับ จับมันมาได้แล้วครับ ผมไปเหยียบมันตอนไหนก็ไม่รู้ครับ กามมันใหญ่มากครับ <laughs> ไม่จับมันนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาล่อหาปูแล้วครับ เจองูแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่มีพิษ
หางมันครับ
โอ้ไม่ออกจากที่มันจะโผล่
พอดนานนู่นครับนั่นครับนั่นครับนั่นครับโดน
ผม
โดนครับโดนครับโดนครับ
ตกใจหมดเลย
มันมองไม่เห็นนะ เขี่ยไปอะไรมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหญ่วะ ไอ้ตัวนู้นเล็กกว่านี่แล้ว
เห็นไหมครับ มันกระโดดมานะครับวิ่ง
มาตั้งกู
นั่นนั่นโชว์มันชูคอแล้วครับนั่นมันชูคอกินกินอะไรไม่รู้อุ้ย อุ้ยมัน
เดี๋ยว น้ำมันไปไม่ได้น้ำ
อ๋อมันกระโดดครับนุ่น
เออใช้มันเละก่อน
เฮ้ย รู้ว่ามันจะตามไฟมาครับนั่น นั่นครับ
มันมันชกโอเล่เลยทาง
อ๋อ
น้ำไปไม่ได้บ่แล้ว
นั่นครับ
เออเลยทางเป็นไง
นั่นครับ อ๋อ
มันไม่ยิกก้อยๆมันเลยทาง บ่แล้วน้ำตรงนั้น
<laughs> มันเงยคอดูครับ
โอ้ยิ่งที่ยิ่งตั้งลำไปกว่านี้ไม่จงไว้มาเดียว
เออ เฮ้ยหมูซิ่งเหรอ
วิ่ง บนทางไป ไปป้ามเลยเป็นทาง
ไปครับเราก็ไม่ยุ่งกับมันครับเราไปคนละทางกับมันครับ อ๋อมีสองตัวนะครับฝั่งนี้หนึ่งตัวนะครับฝั่งนู้นหนึ่งตัวนะครับ
ไม่รู้
นี่ครับผักที่กินได้นะครับตอนนี้เขาเรียกว่าผักอะไรไม่รู้ครับ
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับ จุ๊บ
หมอแล้ว
นี่จะติดไหมครับ
เดี๋ยวนี่ลวดไปนี่อ๋อ
นี่ครับครับ
ลวดลวดแล้วป่ะ
นู่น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 ออกข้างนู่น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 
อ๋อ
นู่นนู่นนู่นออกนู่น
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ก็อีกตัวครับ
อ๋อโทษ โทษกันนะ หมดแล้วชุนไง
มันมันออกมาตายนี่
อ๋อโทษ
นี่ครับโอ้โห นี่ครับแต้มแรกมาเลยครับนี่
โอ้ไม่ใช่หมอเว้ย
ปลาช่อนนะครับโอ้โห นี่ครับ
เดี๋ยวเราหมอแทงไม่เกานั่งเมียว
เต็ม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 หัวนะครับ
เราหมอแทงไม่เกา
เจอปลาช่อนแล้วครับหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับคืนนี้ หมอไม่โดนนะครับ ไปโดนปลาช่อนนะครับนี่
เออไม่ตกหลังหมอ
ครับ เจอปลาหมอตัวใหญ่นะครับ
เออ
เชื่อ เป็นไง
กูไปเข้าว่างกว่านี้
โอ้โห
ไอ้ยามันเบนนั่นไหม เอายาแล้ว
เขา
หลง ผมยาไม่ใช่ลอยคออย่างเดียว
มือ
ไม่ได้กันเลย
มือบวกว่าตัวใหญ่นะครับ เจอตัวใหญ่เราเจอตัวใหญ่นะครับ
ก็ถอยมันจะ ไปนี่เห็นแต่ปลายห้างมันจะเป็นเรื่องเรื่องกับปลายช้อน
อืม
ตอนนี้
อันนี้เป็นงูอะไรครับ น่าจะเป็นงูน้ำ เจองูอีกแล้วครับผม เป็นงู ไม่ใช่งูสิงนะครับตัวนี้มันเป็นงู งูอะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับ
ไม่โอ้ไม่ไม่เอาดำนะแต่ว่า
เออตัวแวว นี่มันงูอะไรหรือดีวะ
หมูดิ้นไม่ใช่
นี่งูดิ้นนะวะ
หมูน้ำหมูดิ้น
งูดิ้นงูดิ้นน่าจะเป็นงูดินนะครับ หางูนี้มันจะหาปลากินนะครับ นั่นหัวมันครับ ครับ
เลยเดือดเลย นี่ไอ้นี่จะอยู่
นี่ครับ
นี่แค่เดินคนเดียวมันจะเห็นนี่คืน มันเงียบเลยเหลืองบางที
นี่ครับมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราอยู่นิ่งๆมันก็ไปตามของมันนะครับ
พอแล้วมันตอนนี้
อืม วันนี้ก็เจอ งูไปหลายตัวนะครับนะครับ นี่มันก็ไปตามของมันเราก็ไปตามของเราครับไปครับ ไปหาข้างหน้าต่อครับ นะครับ เห็นไหมครับนาง นางอายนะครับ หรือว่าลิงลมนะครับนั่น เจอเจอตลอดนะครับ ไปครับเราไม่กวนเขานะครับเขาจะหลับจะนอนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ ครับ
ไอ้พ่อนี่
มีคนมาดักใส่ดักส้นนะครับ ถ้าติดก็ปลาตัวใหญ่แล้วครับแต่นี่ไม่ติดนะครับ อืมดักไว้ฝนตกน้ำมานะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับแต้มที่สองยังไม่มานะครับ
ปลาไม่ผ่านยิงมานั่นนะถ้าคนตกมันดมผ่าน
อันนี้ก็มาเจอ หอยกำลังวางไข่นะครับ นี่ครับหอยกำลังวางไข่ครับ ไข่ของมันก็ มันจะ มันจะปล่อยไข่นะครับ นะครับ
ไอ้ที่
ปล่อยไข่ไล่เข้าไปครับไล่ออกมาครับไล่ออกมาครับ นี่ครับ
ที่ร้องแล้ว
หืม
ที่ร้อง เดี๋ยว ที่ร้อง
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวที่ร้องเลย
เพิ่งเจอจังๆนะครับหอยวางไข่นะครับ
ไม่เคย ที่เยอะมาที่ร้อง
ไปครับเราก็อย่าไปกวนมันครับ มันวางไข่อยู่ครับ ตอนนี้ก็ได้ ลงทิศนะครับ
ไม่รู้นะ
ฮะ
ไม่รู้นะ
ลาดจับป่ะ หลุม ตอนนี้ก็ ตอนนี้มันก็ ลงทิศมาที่เดิมนะครับ ลงทิศออกมาที่เดิมนะครับ
ไม่เลยเลยเว้ย
เดินมาเรื่อยๆนะครับก้มมาเรื่อยนะครับ ตอนนี้ก็หลงทิศครับ <laughs> เราก็หลงทิศกันหน่อยนะครับ <laughs> หลงทิศครับหารถครับ
เดี๋ยวไม่บางทีคอยแจ้ง ยิ่งต้องคอยแจ้งบางที ขนาดไม่รู้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับมาเจองูอีกแล้วครับ
พอตัวนี้ไม่ต้องตัวแต่นี่นะ
อืม นี่ครับ น่าจะเป็นงูน้ำนะครับเนี่ย
เดือนเลย
จะเป็นงูน้ำนะครับ ไปครับไปก่อนครับ
ถ้าเหมือนชวนล่านั่นชวนแบบล่าคือแต่
ไปก่อนครับ
ผมในน้ำ
นี่ก็ มาเจอทางแล้วนะครับ
ไม่ใช่โว้ยโว้ย
หลังจากที่หาทิศมาครับตอนนี้ก็เจอทางแล้วครับ
ใหญ่รถมึงเนาะ
นี่ครับ ตัดปีกล้วยมาครับ นี่ครับ นี่ครับ
รถ
ได้ไม่ได้ครับ ตามชมกันครับ ไม่อยู่อ่ะ
แต่ว่าลวดบินเลยนะ น่ะ
เออ
บินออกไปเลย สามตัวเลย
ลุมลุมหมอนู่นเลย โอ้โหไม่โดนนะครับ
ยอเลยเว้ย
เร็วเกินนะครับไม่โดนนะครับ
เอ้ย
นี่ครับ
ไปก็พักเลย
นี่ครับ
ยอเลย
อยู่ปะ
ยาบัวไอ้นั่นบัวขดเลย
เดี๋ยว โอ้โหครับ แทงไปแล้วครับไม่รู้ติดไม่ติดครับ มาลุ้นกันครับ
ไม่โดนไม่โดน ไม่เลือกเว้ยโดนโดน
โดนครับโดนครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ
เดี๋ยวไปกินซิ
เก็บขึ้นมา นี่ครับ นี่ครับเจอตัวใหญ่แล้วครับคืนนี้ นี่ครับ
ติดกี่ทีอ๋อติดเต็มเว้ย
โอ้โหติดเต็มเลยนะครับ ติดเต็มทุกซี่นะครับ
เดี๋ยวตัวยับเว้ยเดี๋ยวนี้แทง
ไม่ ไม่รอดนะครับ
แทงจังเกิน
แต้มที่สองใหญ่นะครับนี่
เราพูด เราพูดมันมีเสียงลวด
อืมนี่
เออ เออขอรับ
นี่
มีกำลังใจดิ
แต้มที่สองครับ แต้มที่สองใช้ได้เลยครับตัวนี้ โหครับ
แต่มันมันอยู่ข้างที่ใช่ไหม
อืม
เทน้ำลึกมาอยู่
อันนี้ครับวันนี้ก็
เนี่ย
วันนี้ก็ได้มาสองแต้มนะครับ
ต้องเสีย
แล้วก็มีพร้าวนะครับ แล้วก็กะหล่ำปลีนะครับ
เมนู
นี่ครับเป็นเมนูพอดีนะครับวันนี้
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อนะครับนี่อันนี้ก็ตัวใหญ่ใช้ได้นะครับ
ธรรมชาติ
ตามธรรมชาตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เข้าป่านะครับ เข้าปลาเฮ้ยเข้าป่ากลางคืนนะครับ ไป เข้าป่ากลางคืนนะครับ ไปหาปลามานะครับ ก็ได้แต้มมานะครับ วันนี้ ได้แต้มมาครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชม จะพา เอฟ ซี ไปไหน ติดตามกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ดึกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเวลาประมาณอ่าตีหนึ่งครับตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ผมต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ขอบคุณครับ